But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
สวัสดีครับ ผมเบิ้มจาก TorqueThailand Channel ครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจากทาง Geely นะครับผมต้องบอกว่าเจ้า Geely เนี่ยก่อนหน้านี้ได้มีการออกในรุ่น EX5 นะครับซึ่งเป็น SUV ไซส์ C นะครับรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายเลย แต่หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าแบรนด์ Geely เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์รถยนต์จีนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ของรถจีนหลาย ๆ รุ่นที่จำหน่ายอยู่ในบ้านเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็น Rippdara ที่เป็นรถกระบะไฟฟ้านะครับหรือแบรนด์ Zeekr นะครับก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ลูกของบริษัท Geely ในประเทศจีนนั่นเองครับซึ่งในครั้งนี้นะครับผมทาง แบรนด์ Geely นะครับผมได้มีการนำเปิดตัวรถขนาดเล็กนะครับไฟฟ้าอย่างเจ้า EX2 คันที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับผมซึ่งมาด้วยหน้าตาแล้วก็รูปทรงที่ค่อนข้างดูปราดเปรียวแล้วก็ดูน่ารักเลยทีเดียวนะครับอันนี้น่าจะถูกใจสาวๆหรือวัยรุ่นเป็นอย่างแน่นอนนะครับด้วยราคาค่าตัวเนี่ยที่เราต้องรออุบกันนะครับผมซึ่งน่าจะจำหน่ายในงาน Motor Expo ที่จะถึงปลายปีนี้นะครับผมซึ่งครั้งนี้นะต้องบอกเลยว่าแบรนด์ Geely เนี่ยถือว่ามาด้วยรถยนต์ที่น่าสนใจอย่างเจ้า EX2 ในครั้งนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาลองติดตามนะว่าเจ้า EX2 คันนี้มีความน่าสนใจในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ ระยะทางในการวิ่งเท่าไหร่ หรือรวมไปถึง feeling ในการขับขี่นะครับซึ่งเราจะลองทดสอบกันเดี๋ยวลองติดตามดูกันครับผมเรามาดูในเรื่องของหน้าตาของเจ้า EX2 ของ Geely นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กของทาง Geely ซึ่งเป็นรถอันดับที่2ครับของทาง Geely นั่นเองที่นำมาจำหน่ายในไทย จากตัวแรกนะครับที่ผมที่เป็น เจ้า EX5 ซึ่งเป็น Type SUV Type C นะครับผมแต่ในรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบมินิมอลกว่านะครับมีขนาดเล็กกว่าด้วยดีไซน์การออกแบบของเจ้าตัว EX2 เนี่ยก็มีความเป็นมินิมอลนะครับมีขนาดเล็ก แต่ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานค่อนข้าง ดูสมส่วนเลยทีเดียวทำให้ว่าจะเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในก็ดี หรือน้ำหนักของตัวรถขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งแม้จะเป็นรถด้วยดูขนาดเล็กนะครับ แต่ในเรื่องของภายในเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานได้ค่อนข้างดี คนตัวใหญ่นั่งก็ไม่อึดอัดนะครับผมนอกจากนี้ในส่วนของหน้าตาโดยรวมเนี่ยถ้าสังเกตดีๆจะเห็นตัวชุดฝากระโปรงนะครับผมที่ถ้ามองดูเผินๆเนี่ยจะเหมือนกับรอยยิ้มนั่นเอง ซึ่งทาง Geely EX2 เนี่ยทำออกแบบมาเพื่อให้รู้สึกว่าเป็นมิตรต่อผู้ใช้งานและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับผมซึ่งในเรื่องของหน้าตาเนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดูลงตัวเลยทีเดียวนะครับเจ้า EX2 คันนี้นะครับผมแล้วลองมาดูในรายละเอียดต่างๆของเจ้าตัว Geely EX2 นะครับผมว่ามีอุปกรณ์หรือความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับผมในส่วนของไฟหน้านะครับผมถ้าเป็นรุ่นที่เราขับมารุ่นตัว Max เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับจะมากับไฟหน้าแบบ Full LED นะครับพร้อมกับระบบไฟเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผมซึ่งถ้าเป็นตัว Pro หรือตัวล่างเนี่ยจะมีแค่เฉพาะไฟตัว Full LED มาให้นะครับผมจะไม่มีระบบตัว ไฟสูงต่ำอัตโนมัติมาให้นั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีให้นะครับผมในเจ้า EX2 นะครับเพราะทุกอย่างจะจบอยู่ที่ตัวชุดไฟหน้าแบบ Full LED อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งการดีไซน์ก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดูน่าสนใจนะครับผมตอนนี้ก็มีเรื่องของตัว ADAS นะครับผมหรือตัวระบบช่วยเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีมาให้นะครับในรุ่นนี้แล้วนะครับจะมี Adaptive Cruise Control นะครับผมที่ต้องการช่วยตั้งแต่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติและรวมถึงเรื่องระบบเบรกฉุกเฉินนะครับผมก็จะมีมาให้ในเจ้าตัว EX2 นี้นะครับผมโดยในส่วนของล้อนะครับผมถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับอย่างตัว Max ที่เรามาเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Pro จะมากับล้อ 15 นิ้ว ส่วนในล้อ 16 นิ้วเนี่ยจะมาเป็นหลอบเหมือน รูปใบ clover 4กลีบนั่นเองนะครับผมดีไซน์เนี่ยก็จะดูน่ารักดูแปลกตาเลยทีเดียวนะครับกับดีไซน์ของตัวล้อของเจ้าตัว EX2 คันนี้นะครับซึ่งจะเป็นยางขนาด 205 60 16 นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็มีมาให้ครับก็ดูเข้ากับตัวรถแล้วมีความดูลงตัวพอสมควรเลยเดียวกับเจ้า EX2 คันนี้นะครับผมนอกจากนี้นะครับในตัวของที่เปิดประตูก็จะเป็นที่เปิดประตูแบบปกติทั่วไปนะครับผม มีตัวอีโมตรงนี้ให้นะครับผมเวลาการล็อกรถนะครับ เปิดปิดนี่ มีมาให้ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวดีไซน์ด้านหลังครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบไฟท้ายแบบ Full LED เช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่ามีดีไซน์ที่ค่อนข้างดูลงตัว แล้วก็ดูโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผมกับพื้นที่ใช้สอยที่ให้มานะครับ ก็ตัวนี้ในรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Pro หรือตัวรุ่นล่างเนี่ยก็จะเป็นแค่กล้องถอยหลังเท่านั้นนะครับ จะไม่มีเรื่องของกล้อง 360 องศามาให้นั่นเองในรุ่นนี้นะครับผม นอกจากนี้นะครับผมในรุ่นท็อปอย่างรุ่นตัว แม็กที่เราขับมาเนี่ยตัวหลังคาก็จะเป็นหลังคาแบบหลังคาดำนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเป็นในรุ่นตัว Pro นะครับหรือรุ่นล่างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเท่านั้นนะจะไม่มีหลังคาดำนะครับผมก็ถือว่าออกแบบมาได้ดูค่อนข้างสวยงามลงตัวเลยทีเดียว ในส่วนที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็ถือว่า ให้มาใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม ฝาท้ายอาจไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ manual ธรรมดาแต่มีช่วงโช้คนะครับผมที่ช่วยเวลาเราเปิดปุ๊บมันก็จะเด้งให้อัตโนมัตินะครับผมถือว่าทำมาได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว พื้นที่ใช้สอยนะครับผมถ้ายังไม่พับเบาะเนี่ยก็อยู่ประมาณ 300 กว่าลิตรนะครับผมซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรเนี่ยเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยใบหนึ่งได้สบายๆครับถ้าใบเล็กๆก็2-3ใบพอไหวอยู่นะครับผมเรื่องของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ตัวเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถพับ 60-40 ได้นะครับ เมื่อพับ 60-40 เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นพันกว่าลิตรเลยทีเดียว ในการที่เราจะเก็บสินค้าใหญ่หรือพวกโทรทัศน์หรือจักรยานเนี่ยก็น่าจะพอยัดได้อยู่นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานนะครับ ในเรื่องของความกว้างขวางภายในเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่อย่างหนึ่งนะครับผมที่เราเห็นว่าเป็นอาจจะเป็นข้อด้อยนะครับผมของเจ้าตัว EX2 ก็คงเป็นเรื่องของที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับผมในเจ้า EX2 เนี่ยจะไม่มีที่ปัดฝนหลังมาให้นะครับผมจะเป็นหลังคา ท้ายลาดมาให้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาเจอหน้าฝนก็ดี หรือเจอช่วงที่มันมีฝุ่นเยอะๆเนี่ยอาจจะมีภาพฝุ่นต่อสะสมและบดบังทัศนวิสัยด้านหลังได้ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นข้อเสียนะครับผม ซึ่งถ้าในตัว gen ใหม่มีมาให้เนี่ยน่าจะดูเหมาะสมกว่ากับเจ้า EX2 อันนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นข้อด้อยข้อหนึ่งที่เราเห็นในงานนี้นะครับ ในส่วนของภายในของเจ้า EX2 ของ Geely นะครับผมก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดูล้ำสมัยแล้วก็ดูมินิมอลนะครับผมซึ่งมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างดีเลย โดยในตัวของภายในเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 เฉดสีนะครับผมก็คือจะเป็นภายในสีดำกับสีขาวนั่นเองนะครับผมโดยการออกแบบดีไซน์ของตัวชุดภายในเนี่ยถือว่าทำออกแบบมาได้ดูค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมด้วยการใช้พลาสติกส่วนใหญ่ก็จะมีพลาสติกเป็นส่วนประกอบนะครับตามจุดต่างๆ ตรงนี้ แล้วก็จะมีการใช้กรอบสีเงินนะครับ ผมมาช่วยตัดกับสีดำเนี่ยทำให้ตัว ด้านในดูกว้างขวางนะครับแล้วมีการเล่นลูกเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัว Ambient Light นะครับผมซึ่งในรุ่นเราขับอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่น Max คือรุ่นท็อปสุดนะครับ โดยในเจ้า EX2 เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตัว เลือกนะครับผมก็จะมีในรุ่นตัว Pro นะครับแล้วก็รุ่นตัว Max ตัวที่เราขับคือ Max เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Ambient Light 256 เฉดสีมาเป็น Ambient Light ให้เราด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือได้ในเรื่องของสีสันเวลาขับยามค่ำคืนนะครับผมซึ่งเป็นการ ช่วยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเพลิดเพลินในการขับขี่ในช่วงค่ำคืนอะไรอย่างเงี้ยครับได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้เรื่องฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามีมาให้อย่างค่อนข้างครบนะครับตัวในรุ่น Max เนี่ยโดยหน้าจอตรงกลาง TFT นี่นะครับผมจะเป็นหน้าจอขนาด 8.8 นิ้วนะครับผมซึ่งมีขนาดกำลังดีเลยทีเดียวตัว Detect ของตัวรถเนี่ยก็จะแสดงวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวรถนะครับ เป็นตัว รูปรถหรือมอเตอร์ไซค์หรือคนนะครับ ผมตามรถตรงนี้ครับแสดงหมดแล้วก็จะมีเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่เหลืออยู่นะครับและทางที่เหลืออยู่รวมถึงความเร็วเฉลี่ยอะไรเงี้ยรวมถึงการขับขี่ก็มีให้มาค่อนข้างครบนะครับจำนวนแบตก็มีอยู่นี้ แต่ตัวฟอนต์เนี่ยอาจจะดูเล็กนิดนึงแต่ก็ยังมองเห็นอยู่นะครับผมเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่ให้ส่วนในหน้าจอตรงกลางนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 14.6 นิ้วเลย ซึ่งถือว่าให้มาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งหน้าจอตรงนี้ก็จะควบคุมระบบการทำงานต่างๆ ตามแบบไปขับรถไฟฟ้าครับ ซึ่งสวิตช์ต่างๆเนี่ยต้องควบคุมผ่านตัวหน้าจอนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้คีย์ลัดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาควบคุมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการทำงานต่างๆของตัวรถหรือการขับขี่นะครับผมและรวมถึงแสงสว่าง แล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับ ผมสำหรับเจ้าตัว Geely ตัว EX2 คันนี้นะครับผมนอกจากนี้ครับในตัวของ Wireless Charging นะครับมีมาให้นะครับผมชุดเกียร์เป็นคันโยกอยู่ตรงนี้ RDN ธรรมดาเลยครับแล้วก็จะมีควบคุมแอร์และ AC นะครับรวมถึงระบบจอดนะครับตัว P ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าสิ่งหลักๆเนี่ยคือให้มาค่อนข้างครบนะครับ ซึ่งในตัวที่เราท็อปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเบาะไฟฟ้าในส่วนของผู้ขับขี่มาให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Max เนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบ manual นะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งในตัวนี้ก็คือในเรื่องระบบ กล้อง 360 องศานะครับในรุ่น Max เนี่ยจะมีมาให้นะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่นตัว Pro เนี่ยรุ่นล่างเนี่ยก็จะไม่มีตัวกล้อง 360 องศา แต่ก็จะมีในเรื่องของกล้องถอยหลังมาให้แทนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของระบบ ADAS เนี่ยที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งในตัวที่เราขับเนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะครับผมก็จะมีมาให้ค่อนข้างครบนะครับในเรื่องของระบบการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบAdaptive Cruise Control ระบบช่วยเตือนต่างๆ RTCA ระบบ Lane Keeping อะไรอย่างเงี้ยครับผมมีมาให้ที่รถไฟฟ้าควรจะมีมาให้ครบแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานเรื่องของภายในนะครับ ต้องบอกว่าภายในของเจ้า EX2 เนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างขวางนะครับ จากที่เราลองมานั่งเนี่ยผมสูง 180 กว่าเนี่ยตัวใหญ่เลยทีเดียว นั่งเจ้า EX2 เนี่ยถือว่านั่งได้ค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ค่อยอึดอัดเลยทีเดียว กระจกเนี่ยถือว่าบานใหญ่เลยทีเดียวนะครับทัศนวิสัยเนี่ยมองได้ค่อนข้าง ถือว่ากว้างแล้วดูรู้สึกโล่งตานะครับ ไม่อึดอัดเลยทีเดียวภายในของเจ้า EX2 แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับ ผมเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถพับได้แบบ 60-40 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ซึ่งถ้าเกิดมาไม่ได้พับเบาะเนี่ยก็จะใส่ได้ประมาณ 370 กว่าลิตรนะครับผมแต่เมื่อเราพับเบาะเนี่ยเพิ่มขึ้นพื้นที่ใช้สอยได้เป็นพันกว่าลิตรเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าการใส่วัตถุใหญ่ๆเนี่ยก็ถือว่าใส่ได้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานเป็นอย่างดีนะครับผมในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยแล้วเนี่ยเราก็มาดูในเรื่องของ ขุมพลังนะครับผมโดยขุมพลังของเจ้า Geely EX2 เนี่ยจะเป็นรถขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับผมโดยใช้มอเตอร์อยู่ขับเคลื่อนนะเองนะครับผมโดยในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมที่ทาง Geely ให้มาเนี่ยจะมีพลังอยู่ประมาณ 115 แรงม้ากับแรงบิดที่ 150 นิวตันเมตรนะครับผมซึ่งจากการที่เราลองขับเนี่ยก็ถือว่าพลังที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกระฉับกระเฉงสำหรับรถรุ่นนี้เลยทีเดียวด้วย body ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแต่ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดี โดยในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมที่ทาง Geely EX2 มีมาให้เนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ 39.4 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมโดยการชาร์จนะครับผมสามารถชาร์จจาก 30 มาที่ 80% ได้ภายใน 25 นาทีเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยจะวิ่งอยู่ได้ประมาณ 395 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตาม NEDC นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไปถ้าแบบรถวิ่งในเมืองนะครับผมแต่ด้วยการใช้งานแล้วเนี่ยผมถือว่าการ setting ช่วงล่างของเจ้าตัว EX2 เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีจากที่เราลองขับมาเนี่ยชุดพวงมาลัยเราขับเนี่ยถือว่าให้ความแม่นยำแล้วก็น้ำหนักที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเมื่อเวลาเราวิ่งช้าๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับผมแต่เวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างถือว่า ให้ความแม่นยำในการเข้าโค้งหรือการขับขี่ได้น้ำหนักที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยทีเดียว แต่ส่วนเรื่องของตัวเบรกเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับผมได้ใกล้เคียงกับรถทั่วไปเลยทีเดียวนะครับไม่มีอาการแบบเบรกแข็งไปลึกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเบรกได้ดั่งใจเลยทีเดียว ส่วนช่วงล่างเนี่ยถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของในเจ้า EX2 นะครับผมจากที่เราลองขับเนี่ยช่วงล่างนะครับผมโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ multi-link นะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าค่อนข้างให้ feel การขับขี่แบบสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับผมช่วงล่างเนี่ยไม่ได้แบบแข็งจนเกินไปหรือนุ่มจนเกินไปนะครับผม หลักการที่เราได้ลองขับรถไฟฟ้าของหลาย ๆ แบรนด์นะครับผมจากที่เราสัมผัสเนี่ยโดยเฉพาะรถไฟฟ้าจากจีนเนี่ยส่วนมากจะเจอปัญหาเรื่องของช่วงล่างหลังที่มีการเด้งเยอะนะครับทำให้เวลาเรานั่งนานๆเนี่ยจะมีการมึนหัวหรือแบบทำให้แบบเราโคลงเคงเยอะเกินไปแต่ในเจ้า EX2 เนี่ยให้ feel แบบสปอร์ตเหมือนรถพวกตระกูลมินิหรือ BM อะไรอย่างเงี้ยเลยทีเดียวนะครับผมโดยช่วงล่างเนี่ยถือว่าค่อนข้างขับเร็วเนี่ยมั่นใจเลยทีเดียวนะครับขับช้าก็จะรู้สึก firm ๆไม่ได้รู้สึกว่าแข็งจนเกินไป ซึ่งตรงนี้ผมว่าถือว่าการ setting ช่วงล่างเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี และสิ่งอย่างหนึ่งนะครับโดยการออกแบบเจ้า EX2 นี่ก็คือในเรื่องของวงเลี้ยวนะครับ ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นไฮไลท์สุดของรุ่นนี้นะครับผมเพราะเนื่องจากรถทั่วไปเนี่ยเวลาตั้งองศาของปีกนกหน้านะครับผมจะอยู่ประมาณสัก 30 ปลายๆองศานะครับผมเพื่อให้รถเลี้ยวได้วงแคบ แต่ในเจ้า EX2 เนี่ยทำวงเลี้ยวนะครับผมได้ถือว่าค่อนข้างแคบเลยเพราะว่าต่ำกว่า 5 เมตรนะครับผมมา 4.9 เมตรนั่นเองในวงรัศมีวงเลี้ยวนะครับผมเนื่องจากว่าตัวปีกนกเนี่ยถูก setting นะครับให้มีองศาได้ถึง 41 องศาเลยเดียว อารมณ์เหมือนกับรถ drift ครับที่มีการออกแบบของตัวปีกนกเนี่ยให้มีการหักพวงมาลัยได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นทำให้เจ้าตัว EX2 เนี่ยมีความคล่องแคล่วและฉับเฉงในเส้นทางต่างๆ เวลาเข้าที่แคบๆหรือการเปลี่ยนเลนแบบฉับไวเนี่ยเจ้า EX2 เนี่ยถือว่าน่าจะตอบโจทย์การขับขี่ได้อย่างสนุกเลยทีเดียว ส่วนอัตราเร่งนะครับผมของเจ้า EX2 เนี่ยที่เราลองขับเนี่ยที่ทาง Geely นะครับได้เคลมมา0ถึง100อยู่ประมาณ 11 วินาทีนะครับผมซึ่งเราขับแล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างขับได้ดีนะครับและอัตราเร่งก็ถือว่าทันใจเลยทีเดียวนะครับในการตามแบบรถไฟฟ้านะครับอาจจะไม่ได้แรงจนแบบโอ้โหเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการขับขี่ขับได้สนุกเลย ให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องสัก1,800หรือ 2,000 ซีซีเนี่ยสบายๆแล้วมันอัตราเร่งของเจ้าตัว Geely ตัวนี้นะครับผมซึ่งแรงม้าอาจจะดูไม่เยอะนะครับแรงบิดอาจจะไม่เยอะแต่เรื่อง feeling แล้วก็พละกำลังที่ให้มาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของตัวเบาะนะครับอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่เราบอกไปนะครับว่าตัวฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับในรุ่นตัวท็อปหรือรุ่น Max ที่เราขับเนี่ยซึ่งตัวเบาะเนี่ยผมลองนั่งเนี่ยตัววัสดุที่ใช้เนี่ยตัวโฟมเนี่ยก็ถือว่าให้น้ำหนักที่ค่อนข้างนั่งได้อย่างนุ่มนวลนะครับผมไม่ได้แข็งหรือกระด้างกันไป แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกดีนะครับผมก็คือในตัวของ เบาะนั่งนะครับปกติเนี่ยรถจีนเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของเบาะสั้นนะครับ เวลาเรานั่งนานๆเราจะมีอาการเมื่อยล้าที่บริเวณน่องนะครับผมเพราะว่าเบาะมันจะดูสั้นไปนี่เองนะครับน้ำหนักมันตกไม่ถูกจุดนั่นเองนะครับแต่ในเจ้า Geely 2 เนี่ยก็ไม่พบปัญหาตรงนี้ซึ่ง
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
ถือว่า เจ้า Geely 2 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยถือว่าให้มาอย่างครบครันนะครับผมตามแบบรถไฟฟ้านะครับกับ feeling นะครับที่ตอบโจทย์ต้องมาดูเรื่องของราคาที่จะเปิดตัวในงาน Motor Expo ที่ถึงนี้ว่าราคาอยู่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดราคาดีเนี่ยผมว่าน่าจะไปได้ดีเลยทีเดียว
เลี้ยวซ้าย
หลังจากที่เราได้ลองขับเจ้า Geely EX2 นะครับผมจากกรุงเทพมาที่บางเลนจังหวัดนครปฐมนี่ครับระยะทางก็ประมาณ100กว่ากิโลนะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าเมื่อเช้านี้จราจรเนี่ยค่อนข้างติดขัดแล้วรถค่อนข้างเยอะทำให้เราเห็นเรื่องของสมรรถนะของพวงมาลัยแล้วก็ช่วงล่างนะครับของเจ้าตัว Geely EX2 เนี่ยที่ค่อนข้างกระชอบโจทย์ได้กระฉับกระเฉงนะครับผมในการเปลี่ยนเลนหรือซิกแซกไปมาในเวลารถติดนะครับผมรวมถึงอัตราเร่งนะครับผมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ 115 แรงม้าก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมโดยในส่วนของ feeling นะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบกับรถไฟฟ้าของแบรนด์อื่นๆ แล้วเนี่ยถือว่าเซ็ตช่วงล่างมาได้ดีพอสมควรนะครับช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างนิ่มนวลนะครับผมแล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างมากนะครับผมไม่มีอาการแบบย้วยแบบเด้งๆๆที่ทำให้มึนหัวนะครับผมแต่ก็ถือว่าเวลาวิ่งเร็วเนี่ยอาจจะมีอาการทั้งย้วยของด้านหลัง ให้เห็นบ้างนะครับ เวลาใช้ความเร็วสูงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นข้อเสียเปรียบของรถไฟฟ้านะครับผมเนื่องจากต้องแบกน้ำหนักของตัวแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่เรื่องรวมเรื่องพื้นที่ใช้สอยภายในนะครับถือมีความกว้างขวาง คนตัวใหญ่นั่งเนี่ยไม่อึดอัดแน่นอนสำหรับเจ้า EX2 คันนี้นะครับผมนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของฟีเจอร์หรือฟังก์ชันนะครับที่ให้มาค่อนข้างครบครันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบขับขี่อัตโนมัติ หรือระบบช่วยเบรกฉุกเฉินรวมถึง lane keeping หรือระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่จำเป็นต้องมีเนี่ยเจ้า Geely EX2 เนี่ยมีมาให้ครบครันเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้เรื่องฟีเจอร์หรือตัวความบันเทิงนะครับไม่ว่าจะหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 14.6 นิ้วเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยที่มีให้อุปกรณ์หลักๆ ก็มีข้อด้อยของเจ้า Geely EX2 ที่เราเห็นนะครับผมก็คงเป็นเรื่องของปัดน้ำฝนหลังนะครับที่มันไม่มี แล้วก็เรื่องของเบาะที่หน้าไฟฟ้านะครับผมอาจจะให้มาไม่ครบทั้งสองตำแหน่งนั่นเองนะครับผมซึ่งมีเฉพาะผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับในตัวรุ่นท็อปนะแต่ถ้าเป็นรุ่นล่างเนี่ยจะเป็น manual ทั้งสองอันในเบาะคู่หน้านั่นเอง แต่เรื่องของเบาะแถวที่2เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีครับเนื่องจากสามารถพับเบาะได้ 60-40 ตัวนี้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยที่จะใส่สัมภาระได้ค่อนข้างดีกว่านะครับผมแต่เรื่องของระยะการขับขี่เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะเนื่องจากแบตของตัวเจ้า Geely EX2 เนี่ยมีแบตไม่ได้ใหญ่มากแค่ 39.4 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมซึ่งสามารถรองรับการขับขี่ได้ไกลแค่เพียงแค่ 395 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับตาม NEDC แต่ถ้าเกิดใช้ขี่ในเมืองเนี่ยหรือคนที่ใช้ไปทำงานนะครับได้ทางใกล้ๆวันหนึ่ง50 โล 60 โลเนี่ยก็ถือว่าการชาร์จเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าที่ยิ่งมีพื้นที่ใช้สอยในการติด wall charge เนี่ยแทบจะเรื่องประหยัดเนี่ยถือว่า ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวตรงนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเจ้ารถไฟฟ้าอยู่ในเรื่องของความประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าพลังงานนั่นเองนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอดูในงาน Motor Expo ที่จะถึงนี้นะครับผมว่าเจ้า Geely EX2 คันนี้นะครับผมจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง แต่ถ้าเกิดราคานะครับผมอยู่ประมาณต่ำกว่า 5 นะครับ หรือ 5 ต้นๆ ก็อาจจะพอมีลุ้นที่ทำให้ EX2 อาจจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นของรถไฟฟ้านะครับที่น่าจะถูกใจลูกค้าชาวไทยที่ชื่นชอบรถไฟฟ้าขนาดเล็กและตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายนะครับผมเจ้า Geely EX2 นี่ก็ถือว่าอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ที่งาน Talk Channel เดี๋ยวข้างหน้ามาดูกันว่าเราจะพาเพื่อนๆไปดูรถรุ่นใดและก็กิจกรรมใดต่อไปนะครับผมไว้พบกันครับ สวัสดีครับ
And I stay dead, then will you get bored of killing me?